ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางดาบ และ jetpack หนามน้ำแข็ง ทีนี้เรามาดูความสามารถกันนะ เริ่มที่ดาบเลย เมื่อยืนอยู่บนแลนด์มาร์คของตัวเองหลังจบ turn มันจะมีโอกาส 60%ติดตั้งหนามน้ำแข็งบนแลนด์มาร์คของเราทั้งหมด หนามน้ำแข็งเนี่ย มันจะดักจับฝั่งตรงข้าม 70%มีระยะเวลาในการอยู่คือ 2 turn เมื่อเราทอยเต๋าก็จะมีโอกาส 65%เลือกทอยหน้าหลัง แค่เลือกทอยหน้าหลังนะ ไม่มีความสามารถในการเตะ ส่วน jetpack มีความสามารถหนามน้ำแข็ง 60%เหมือนกัน ความสามารถที่แตกต่างกันนะ เมื่อเราตกพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม จะมีโอกาส 80%ยกเว้นค่าผ่านทาง และเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการ 2 ครั้ง วิธีการตามหาเราต้องไปสุ่มหาดาบ A เครื่อง jetpack A และเกล็ดน้ำแข็ง A บวกอย่างละ 2 อัน สะสมเอามาแลกเป็นลูกบาศก์แบบเลือก ในลูกบาศก์แบบเลือกก็จะมีดาบน้ำแข็ง S แล้วก็ jetpack S ถ้าเธออยากได้ดาบน้ำแข็ง ก็แลกดาบมา 4 อัน ถ้าอยากได้ jetpack ก็แลก jetpack มา 4 อัน หรือถ้าอยากได้ทั้ง 2 อัน ก็ตามหา A กับ A บวก 16 อันเธอ ถ้าอยากได้อันเดียว ก็ตามหาแค่อย่างละ 8 วัตถุดิบ S 1 อันสามารถเอามาแลกเป็นออฟแสงได้นะ อย่าลืมว่าอันนี้แลกแล้ววัตถุดิบมันจะหายไป jetpack เป็นออฟแสง victory ดาบเป็นออฟแสงล้มละลาย เอาไว้แลกตอนที่คิดว่ามันจะไม่ปิดเว้นจริงๆ ค่อยมาแลก แล้วก็ดาบน้ำแข็งถ้าเราสะสมครบ 5 อัน สามารถเอามาแลกเกล็ดหิมะ A บวกได้ 1 อัน มันจำกัดการแลกเพียงแค่ 1 ครั้งนะ อันนี้แลกแล้ววัตถุดิบไม่หายไป ส่วนเครื่อง jetpack 2 อัน เอามาแลกตั๋วสุ่มจี้ได้จำกัดการแลก 4 ครั้ง ก็จะมีโอกาสได้รับแพ็คโล่ double wing ค้อน teleport ไพ่ทาโร่หมี ก้อนคูณ 4 พังเมือง แปนยานราชา double โดนก่อสร้างเวอร์ชั่น 2 ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นรองเท้ากระโดดสีทอง แล้วถ้าใครต้องการความ limited ก็สามารถเติมเปลี่ยน skin ได้นะ มันเปลี่ยนแค่ skin ไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมในอีเวนต์นี้กันดีกว่า มันเป็นกิจกรรมการเล่นสะสมจี้เครื่องราง เราต้องเล่น 5 รอบ จี้เครื่องรางจะได้รอบที่ 1 กับรอบที่ 5 สะสม 1 อันแลก 30 เพชร 3 อันแลก 100 เพชร 4 อันสุ่มเธอ คือลูกบาศก์น่ะ 1,000 เอ้ยไม่ใช่ 1,000 สิ100 ถึง 1,000 แต่โอกาสการได้อ่ะ มันมีโอกาสการได้100เยอะมากสมมุติไม่ใช่สมมุติเธอเรามีดาบอยู่4อันใช่ไหม เอามาแลก100เพชรใช้3อันแล้วก็เหลือ1อันเอาไปแลก30เพชรเราก็จะได้130เพชรแล้วถ้าเธอแลก4อันลูกบาศก์แบบสุ่ม มันต้องเสี่ยงดวงอะถ้าดวงดี ก็จะได้มากกว่า100แต่ถ้าดวงไม่ดี ก็จะได้100จากประสบการณ์การเปิดลูกบาศก์สุ่ม ไม่ว่าจะเป็น100 1,000 โอกาสการได้ขั้นต่ำอะมันสูงมากเพราะฉะนั้นต้องมีดวงอันเนี้ย แล้วแต่เธอจะเลือกเลยเขามีลูกเต๋าใหม่มาด้วยนะเป็นลูกเต๋าปะการังราคาถ้าใช้ทองก็4ล้านเพชรก็600เพชรเมื่อเราอัปเกรดเต็มเลเวล10เราก็จะได้ตั๋วสุ่มจี้อีเวนต์ เว้นนี้ฉันคงจะไม่ได้ทำเธอเพราะว่ายังเก็บเพชรได้ไม่เยอะ มีอยู่ 3,000 น่ะถ้าจะทำเว้นจี้ มันต้องอยู่สักประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ถ้ามีมากกว่านี้ก็ถือว่าดีเพิ่มโอกาสในการปิดเว้น แต่ว่าฉันน่ะมี 3,000 จะทำก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อม ส่วนตัวจี้เครื่องรางดาบแล้วก็เจ็ตแพ็กหนามน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นจี้เครื่องรางที่ป่วนนะถ้าเรามีแลนด์มาร์คเยอะแล้วดาบหนามน้ำแข็งทำงาน พูดเลยว่าฝั่งตรงข้ามจะทอยลำบากทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าว่าควรจะเลือกอะไร ระหว่างเจ็ตแพ็กหรือดาบคือมันดีทั้งสองอย่างนะมันขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ในการใช้ของเธอ มันคืออะไร ถ้าเธอต้องการลดระยะทางเลือกดาบแต่ถ้าเธอต้องการยกเว้นค่าผ่านทางการทอยพลาดเจ็ตแพ็กมันก็ตอบโจทย์มันช่วยพลิกเกมได้เลยนะบางจังหวะเนี่ยเราต้องการจะทอยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันพลาดไปตกเมืองฝั่งตรงข้ามเจ็ตแพ็กมันช่วยได้แล้วถ้ามีฟองหนามน้ำแข็ง ควรจะหาเจ็ตแพ็กหรือดาบไหม อย่างที่ฉันบอกกับเธอมันอยู่ที่วัตถุประสงค์ในการใช้ใน option เสริมเรื่องการดักดาบน้ำแข็งเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนกันแต่ option เสริมเนี่ยเธอต้องเลือกคือฟองหนามน้ำแข็งถ้าโดนดัก ก็คือขังตายแต่ถ้าให้ฉันเคาะจริงๆว่าต้องเลือกอันไหน ฉันมองว่า jetpack คุ้มกว่า มันใช้ได้กับหลายตัวละคร combo ของดาบน้ำแข็งเนี่ย ฉันคิดว่าเอาไปใส่กับไพ่ทาโร่หมีน่ารักก็ได้นะ เพราะว่าไพ่ทาโร่มันมีเตะ หรือจะเอาไปใส่กับแอลโรนี่ เพราะว่าแอลโรนี่เนี่ย มันก็ต้องใช้ทอยหน้าหลังเพื่อผ่านวงเวท ถ้าไม่มีปืนหมัดสับเปลี่ยน ก็เอาดาบน้ำแข็งไปใช้ทดแทนได้ เมื่อยืนอยู่บนแลนด์มาร์ค เราสามารถดักฝั่งตรงข้ามได้อีก คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม